We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้าหลิบซุบซิบ 46 นะคะ ข่าวแรกน้ำท่วมทุ่งลุงซิตี้ซีดากอนต้องหอบหิวมาดามโบวี่ไปนอนวัดอยู่3 คืนครับ ฝากบอกคุณฟิลิปด้วยผมปัญญา ว้าวว้าวว้าวฝากความคิดถึงจุกกูต้องจัดเป็นภาพประทับใจวันเกิดของน้องคริสเมื่อหลายปีก่อนแม่มีนักมายากลมากันเพียบครับออฟบางกะปิเอ้ยออฟวาซาบินักมายากลเมืองเหนือครับสนใจติดต่อโชว์ได้เลย พี่หุ่นได้เวลาเปิดตัวหวานใจน้องแมงมุมแมงมุมแม่เธอคลืบคลานเข้ามาในหัวใจเห็นทีแรกนึกว่าปีเตอร์มาเว่มา on tour เมืองไทยว้ายปีเตอร์มาแววพี่เหน่งฟรีแมนนี่เองครับ น้าหลิบคะแหมอ้อยคันหัวจังเลยค่ะหน้าหนาวนี่เผาเต็มหัวเลยค่ะฉลองวันเกิดพาแฟนสาว love scene กันอย่างเร่าร้อนบนเรือยอชต์แต่แหล่งข่าวเดวิดเบนไม่ได้แจ้งว่าเรือยอชต์ที่เช่าไปนั้นเป็นของบริษัท7เรือยอชต์หรือเปล่า
ผมจะบอกน้าหลิบเลยนะถ้าคราวเนี้ยแซวผมแรงนี่โดนเอาคืนนะครับ
อุ้ยน้าหลิบคะปูไม่อยากจะเซดค่ะ ยิ่งกว่าสมรักอีกแหม2 นาทีไปแล้วค่ะโน่น นอนแผ่สองกันหนึ่งแล้วค่ะน้าหลิบค่ะ
ของน้าหลิบซุบซิบใช่ไหมครับ ผมชอบเป็นใน การแซวจิกกัดนักมายากลด้วยกันอะไรประมาณนี้
อียายชาขึ้นมากรุงเทพโดนน้ำมิตรดูดเสียกระเป๋าแบนเกือบแฟนทิ้งซะแล้ว
ตอนที่น้าหลิบซุบซิบแซวโอ้โหสนุกสนานครับขำครับฮาครับ
ชอบค่ะ แรง
รู้สึกชอบนะฮะตัวผมเองก็ชอบนะครับดูทีไรก็ฮาทุกทีเลยนะครับผม
สตรอเบอรี่ ลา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 สตรอเบอรี่ เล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 
พวกเราสามจองแดงชาวใต้อยากจะแนะนำให้รู้จักกับ โชว์สุดยอดของคู่ขวัญเมืองเหนือ ออสเชียงใหม่ครับน้าหลิบอยากทราบความเคลื่อนไหวของร้านคนชอบกลนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้น้าหลิบก็อยู่ที่ร้านคนชอบกลครับ วันนี้น้าหลิบก็มาเก็บบรรยากาศเก่าๆของร้านคนชอบกลครับ หากใครมา ร้านคนชอบกลแล้ว เข้ามาในห้องน้ำแห่งนี้ คงจะจำบรรยากาศ แบบนี้ได้นะครับ
ขอบคุณน้าหลิบมากเลยที่มาเยี่ยมชมเร็วๆนี้เตรียมพบพิพิธภัณฑ์คนชอบกลนะยะ ฮัลโหลฮัลโหล พี่ทับเลยครับ พรุ่งนี้ผมลงกรุงเทพนะครับจัดแบบฟรุ้งฟริ้งมาเลยนะครับว้ายแบบฟรุ้งฟริ้งอีกแล้วอย่าลืมใส่ถุงยางอนามัยรุ่นนี้ด้วยนะคะพี่โทนี่ค่ะ ไอ้ยะน้องโบวี่ขอพวกเรา3คนด้วยอ่ะเราไปดู ว่าน้าหลิบ จะจิกใครอีก เสียโตโอ้โหเมจิกเบรกรถตัวโกงเมื่อถึงสี่แยกไม่รู้จะไปบ้านเมียน้อยหรือบ้านกิ๊กดีนึกขึ้นได้ซอมาด้วยโอ้ซอเราไปวัดกันดีกว่านะคะ
น้าหลิบซุบซิบนะครับ เป็นอะไรที่แบบดูแล้วอบอุ่นซึ่งพอดูเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้รับรู้ข่าวสาร
อยู่ภาคใต้หาดใหญ่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าภาคเหนือภาคกลางเขามีอะไรกันบ้างก็ดูผ่านน้าหลิบเนี่ยครับ
ผมคุณบอยปากกว้างครับสำหรับช่วงต่อไปก็เป็นช่วงภาพกับเพลง
ขี่เก่งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานาง เล่ขายในคลับในบาร์โรงน้ำชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สาย
ทางด้านเจ้าชายลีฮันหันมาถือไมค์ไฟส่องหน้าเพียงอัลบั้มเดียวก็ถอยเบนซ์รุ่นใหม่ออกมาอย่างง่ายดายใจ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคนไม่บายใจหายมาหลายสิบคืน
ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ใครจะรู้ว่าเธอมันหลายใจ ไม่บอกไม่รู้ แล้วก็ใครจะรู้ได้
หวังตายแน่ตายแน่ หวังตายแน่ตายแน่ หวัง
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่น หน้ามนสวยสะดุดตา
ขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน
ถ้าถามว่าน้าหลิบซุบซิบผมชอบช่วงไหนมากที่สุดใช่ไหมครับ ก็ชอบช่วงที่ว่าน้าหลิบเขาดัดเสียงชอบช่วงนั้นน่ารักดี หน้าตามีเสน่ห์หล่อด้วยอายุมากแล้วแต่ยังหล่ออยู่แต่เสียงเล็กลงนะ แหมอย่างเงี้ยผมชอบช่วงนี้มากครับ
อ๋อได้ดูค่ะก็มีติดตามชมบ้างนะคะ
ดูประจำครับผมเป็น เหมือนว่าเป็นคลิปอัลบั้มที่เราติดตามมาตลอดอยู่ครับสำหรับนักมายากลนะครับไอเดียเก๋ไก๋แปลกดีครับ
ยังไงคืออาเขาเสาะแสวงหามาได้ทุกอย่าง
เพราะว่ามีผมแทบทุกฉบับเลยตั้งแต่ฉบับที่1จนถึงสุดท้ายเนี่ยถ้าใครไม่เชื่อกลับไปย้อนดูได้เลย
ฟิลิปซุบซิบเหรอคะชอบมากเลยค่ะไอซี่ดูทุกตอนเลยค่ะ
น้าหลิบซุบซิบดูบ้างบางครั้งเนื่องจากทำธุรกิจนะคะก็จะไม่ค่อยมีโอกาสได้เปิดดูแต่ก็มีแอบเข้ามาดูน้าหลิบซุบซิบคนนู้นคนนี้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยมีเห็นไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้มาก็แอบมาส่องเฟซส่งเว็บของน้าหลิบนะ
เป็นไงเป็นไง มันไหม สนุกสนุกสนุกมากชอบตอนที่เขาแซวเราเลย
ครับสวัสดีครับผมนฤทธิ์ ภักดีภูเบศรนะครับ ติดตามซุบซิบจนถึง19นะครับ ดีทุกอย่างครับแต่ว่าปรับปรุงเรื่องทองแดงเยอะไปหน่อยปรับปรุงเรื่องทองแดงเยอะไปหน่อย อยากให้ปรับปรุงเรื่องภาษา
ตอนนี้น้าหลิบก็ให้เดวิดเบนทนายประจำตัวของน้าหลิบยื่นฟ้องอียายชาข้อหาก๊อปปี้เปิดเสื้อแสดงมายากลเจ้ยคุณแม่บินมาจากเชียงใหม่พี่ปอเลี้ยงด้วยแกงส้มปักใต้แม่คุณแม่ครับผมไม่ไปแล้วเชียงใหม่หนาวครับก็อยู่หาดใหญ่นี่แหละเจ้ย น้าหลิบฮะสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะเลียวสักขวดไหมฮะใครไม่มีลูกไม่รู้หรอกว่าพ่อหลงแค่ไหน ฟูนทุกรอบครับโรงละครของท่านโลเล็กแม่ช่วงนี้แขกแน่นแน่นแน่นแบบฟูนฟูนพูดจริงหรือเปล่าคุณปิ้นว่าคุณอายุ60 ปีนี้แหมดูลุงทำกับน้าต่อยสิยังอ้อๆอยู่เลย
ยังอ้ออ้ออยู่เลยยังอ้ออ้ออยู่เลย ยังอ้ออ้ออยู่เลยเชื่อใจไหมเอ่ยไม่เคยมีแฟนเริ่มสาวส่องกระจกโอ้สวยไร้เพียงชายช่วยเบิกทางวางแผน
ดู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 ก็ทำแทะยังกะขาไก่เชียวแม่ หรือว่าจะหิวข้าวกันอ่ะไปกินข้าวกันดีกว่าไป
วันนี้นะครับถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่น้าหลิบ พาพวกเรามากินข้าว แล้วตกลงว่าวันนี้ใครจะออกครับวันนี้
นี่
มาไกลค่ะ
ผมพามาเฉยๆผมพามาเฉยๆคนนี้ออก
อยากให้ปรับปรุงเรื่องภาษาๆอยากให้ปรับปรุงเรื่องภาษา
ผมพามาเฉย
น้าหลิบซุบซิบอะครับ เป็นงานที่ดีงานสร้างสรรค์ครับน่าติดตามมากครับ
อยากจะดูอยู่เรื่อยๆครับมันความรู้สึกอย่างนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเย้าแหย่กันแบบสนุกสนุก ใครมี <laughs> อะไรแบบ หลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาสนุกสนานเฮฮากันผมว่า ดีครับอยากจะให้มีตลอดไปเลยครับ ดีครับอยากจะให้มีตลอดไปเลยครับ
ทีแรกที่ยังไม่เจอ ต้องเรียกว่าคุณฟิลิปนะครับก็ เห็นเขาเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักมายากลแต่เจอตัวจริงแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ ง่ายๆสบายขี้เล่นสนุกสนานนะครับ
น้าหลิบเขามองเรื่องนี้ยังไงน้าหลิบเขาก็จะมีมุมในการถ่ายทอดออกมา ที่ในเป็นแบบของน้าหลิบ ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเป็นคนไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์เลย น้าหลิบซุบซิบคือหนังสือพิมพ์ของวงการมายากล
มวยคู่ประวัติศาสตร์สิ้นปีครับเขาคอเขาซ้าย
เอาทรายลงไปนอนนะปล่อยล่างไปนิดนึง
แม่ผมละชอบเลยครับน้าหลิบน้าหลิบครับ ที่สงขลานี่มีแต่เพียงบริษัทสี่เรือยอชต์นะครับ ไม่เหมือนกับที่บางแสนครับ7เรือยอชต์ ขอสายนัดหนะครับ เอ้ยนัดเอ้ย7เรือยอชต์มันเป็นยังไง ทำไมมึงไม่บอกกูบ้างเจ้ย
ผมก็ชอบทุกตอนนะ โดยเฉพาะชอบตอนที่ชอบแซวคนเนี่ยชอบเป็นพิเศษเลยครับ
เคยดูน้าหลิบซุบซิบบ้างไหม
อ๋อดูฮะเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้จำได้เลยเนี่ย
ไม่ช็อตไม่ช็อต รู้สึกเป็นไงกับน้าหลิบซุบซิบครับ
ก็ดีฮะทำให้รู้สึก ทราบข่าวของวงการแล้วก็
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.